ใครที่รอคลิปฟาร์ม map ไร่แบบมันๆเนี่ยวันนี้มาแล้วครับนำแสดงโดยผมกับตะคิมส่วน map ที่เราจะเล่นวันนี้อย่างที่บอกครับพื้นที่ไร่พื้นที่อันตรายถ้าพร้อมกันเลยเนี่ยไปเอาข้าวมานั่งทานกันเลยฮะเพราะความสนุกเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
ตาย
ตายมั้ย
ตายตายตาย
ตัวเดียวเองเหรอ
ไม่ชัวร์นะ มีอีก
มี ตาย สองตัวเองเหรอวะ
น่าจะใช่ ไม่ใส่หมดวะ ไม่กล้าเก็บของว่ะ
อ่ะ เออ เฮ้ยโอ้โห โคตรเกลียดเลยเวลาแม่งไม่สไลด์เนี่ย เลมเคเซตไนท์ปะเนี่ย
เซตไหนเนี่ยมันเซตไหน ไหนน้อยอ่ะ วิ่งเร็วอ่ะ
<coughs> เราจะฟาร์มไปให้ตีหน้าปะวะแม่งเอ้ยแล้วโคตรหนักเลย
เป็นอิ่มแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
อย่างหนักอะหนักขึ้นมา เฮ้ยเข้าจะเข้าเออจะเข้ามาแล้วเนี่ยดู
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเว้ย นี่มาแล้ว
แม่ง รู้งานด้วยนะปาไฟดักไว้
โอ้โห เปิดเซฟอยู่นะ
มันเปิดเซฟกิม
ใช่ใช่ใช่
เหลือข้างหลัง ไม่รู้ไปแยบไหนละข้างหลัง เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
หลบเลย
ตกใจเลย
ไม่เดินเลยวะ ข้ามมาแล้ว
ไอตัวหลังอะเหรอ
สองตัว
อยู่ไหน
หนึ่ง ข้างหลังเลย ลงรถลงรถ
ฟอใครเนี่ยเมื่อกี้
ฟอมัน
เฮ้ยปืนแม่ง
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนมึงน็อกยัง มาน็อกมาน็อกมาแล้ว ในห้องปะ
ในห้องผมยิงตายไปตัวนึง ใช่ห้องนี้ตัวนึง
ผมล็อกนอกให้
แกล็อกไว้นะแกล็อกไว้นะ
ล็อกอยู่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้า
โอ้ยโอ้ เสียจามิ่งแล้ว
บอส เก็บจัด
ผมมาเจ็บจัดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงไหนเมื่อกี้
ไอ
สวย หมดแล้วปะ
ไม่มีใช่ไหมในห้องอ่ะ
ไม่มี โอ้โหเกือบตายแต่เกือบตายโง่ๆด้วยนะ
ซ้าย
เกือบตายโง่ๆเลยอะ ซื้อมาสักพักแล้ว
สวัสดีทุกคนครับ กระบัง
มันมาโดของผมนี่หว่า
ใช่เหรอเราไปหมดเลย
เออ
ขอบคุณครับ follow ใหม่
แม่โชคดีนะเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่โดน MK สวนหายทิ้งของเข้าไปข้างในแป๊บเดียวเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยฮะกลับมาเนี่ยเก็บของผมไม่ใช้หมดแล้วของที่เราได้มาตาเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ครับดีแมทแล้วก็ลง raid ใหม่กันดีกว่า
คนเนี่ย รอดเว้ยรอดเว้ยเปิดหัวดิ
แต่ตุนไปไหนยังไม่ตื่นเลยครับ
ใช้ iPad Pro M4 ครับ
ผมว่าพักนี้ RECEX 400
มันตานี้เนี่ยเอาที่เจ็ดลงมากันหนูสักหน่อยครับจะได้มองเห็นชัดๆหน่อยเ
เฮ้ยเข้ามาวะ เฮ้ยหายก็เข้าแล้วมอส
อ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้โหไม่ได้เซฟอีกแล้ว
ทำไมมันเร็วจังวะเอ้ยมันไป201แล้ว
โดนบอสเติมมอส ศูนย์หนึ่งป่ะวะ
201ไม่ทาง โดนไป2-3 นัด แต่ว่าวมากกว่าโดน
สวย
ไม่ใช่ฟอร์นะเนี่ย
ไปข้างล่างอ่ะ
ลายตามากเลย หักอีกแล้ว
ต้อง
เฮ้ยข้างล่างดิ
เอ้ย
ข้างล่าง
ห้องเซฟ ให้ข้างล่างก็มีห้องใต้ดินอ่ะ
ไม่มันขึ้นไปแล้วคิม
โอเคโอเคโอเค
ซ้าย
เอาวัด
เอาบอลเหรอโอ้ย
เออแกยิงวัดเมื่อกี้เนี่ย
จะดูห้องเซฟเหรอ
ห้องเซฟตายละตายละตายละ ฝากประเคนออฟให้บอสที อย่าพี่โดนบอสยิงกันเนี่ย Reloading reloading
ไม่ตาย
ตายหนึ่งสวย
แม่งโผล่มานิดเดียว
มีปะ
ไม่ตาย
มีข้างบนข้างบนข้างบน มันโดนระเบิดผมตายหรือเปล่า
ไม่ตายนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
เออมี นู่นนู่น ไปตาย น็อกเอาตายเลย ขวาตัว
ตาย
สวย ตายเลยตายเลย ผมไม่โดนระเบิดผมน็อก
คิมนี่
ฮะ
ไอ้ซ้าย ซ้าย
สวย
260ถ้าฟอ61ไม่ตายนี่กูโกรธนะเข้าหัวนะ
มีวิธีแก้ iPhone 14 กระตุกไหมครับ
อุ้ยขอเถอะลอย
อัปเดตใหม่กันเลย
มันกระตุกอย่างนี้ครับต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งครับคุณดูเกมมันอยู่ในช่วงปรับผมไม่กระตุก
แกกระตุกปะ
เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นทุกวันเดี๋ยวก็หาย
ต้องเล่นให้มันโหลดอ่ะ
โหดีนะกูไม่ตายแม่ง AX เฮีย
อีกเหรอเฮ้ย สโมกอะไรวะตรงกลางเซฟฟี่ โอ้ยตัวมาวัด RPK กับ M4 เคลียร์ของมาเลย อัพใหม่แล้วก็ตุกจัดแกต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะคนดูรอฮะ
เฮ้ย กิม ข้างผมมี
โอเค
คลังแสงหน่อยครับ
เอาแสงได้ครับแต่แบงค์ ตาย
สวยมีอีกปะ
เฮ้ย ตาย
สวยมอส
เฮ้ย ยิงอะไรกิม
ริมน้ำไม่รู้คนหรือบอทอ่ะ ไม่โหลด ตาย
ตายปะเอาตายวะ
ตายตาย ไม่รู้คนหรือบอทอ่ะมันเดินริมน้ำอ่ะ ธรรมดาทีวี เรื่องปกติ61นั่งเต็ม
เออวะเนี่ยมันเข้าทางหลังไปแล้วใช่ใช่
นี่
ไอสองตัวเนี่ย
ดักทางเข้าเลย โอ้
โอ้ย
ระวังนะมันดัก ตายลูกแรงนะ
ตาย
สวยมาตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ใจมันเสียแล้วใจมันเสียแล้ว
ตาย
สวย เอ๊ะ
เอาคอนเทนต์น่ะเล่นไล่อ่ะอย่าหวังรวยแล้วถ้ารวยไปครั้งแสง
อืม ทั้งแต่งก็รวยกว่าเซฟก็เยอะอะ
เล่นไล่นี่มาหาคอนเทนต์ล้วนๆเลยไม่หวังรวยแล้ว เอา โอ้ โอ้โห เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยโดโด
มีของหายแถวนี้แหละงั้นนะ
แม่งโดโคตรไวเลย
ไม่ไกลหรอก ยี่ของกูอยู่ไหมเนี่ย
ที่ไหนโดไปวะ พี่แก่แล้วเหรอทำไมเรียกตาจะให้เรียกอะไรครับไอ้มอสเหรอ คุณมอสอย่างนี้เหรอ
คุณมอสครับคุณมอสคุณมอสยิงไว้ตรงไหนบ้างครับ
โอ้คนดูเอ้ย แม่งเรียกกูอย่างกับคุณชายเลย ฟังแล้วคันหูอะดิครับ ถ้าเรียกไอ้มอสก็โดนกูด่าอีก มันก็ไม่คุ้มมันก็ดู เอาที่มันกลางๆแล้วฟังไพเราะสนอหูอะไรเงี้ย
เคยยิง หมาบ้านผมบ้านผมสะดุด
ตานี้เนี่ยก็อิ่มๆอ้วนๆเลยครับแต่ศพเนี่ยโดนโดไปศพหนึ่งแสดงว่ายังมีคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ฮะรีบเก็บของแล้วผมว่าอ้อมๆไปออกดีกว่าฮะเดี๋ยวโดนดักอีกโอ้ตัวบนของดีจัดคนดู มึงต้องออกตรงนี้แหละคนดู
ไอ้ยา
มันไม่มีทางเลือกว่ะแม่งเอ้ย81โล ซัมซุงทำใจเลยครับคนดูมือถือมันไม่ได้มาผลิตมาเพื่อเล่นเกมไงซัมซุงอะตระกูลนี้ทำใจเลยเฮ้ยอะไรวะ
ผมโชว์ปืน
อ๋อ
ไอ้ยา
เสียงแม่งแปลกๆรอบนี้เนี่ยผมก็จะคิมจะลองเอายูซัสลงไปเล่นบ้างฮะปืนนี้ซีซั่นนี้เนี่ยโดน nerf ลงไปแล้วนะรู้สึกว่ามันยิงช้าลงนะครับแต่จริงๆนะมันก็ยังเร็วอยู่ดีฮะ เฮ้ยเหี้ยแม่งปลาแม่นยังวะ เก็บมานี่นะมันมาข้างหลังแล้วกิม ข้างบ้านกิมข้างบ้านกิมข้างบ้านกิม
โอ้กินแดงว่ะ ข้างใน อุ้ย ตายวัด ตายเสีย สวย
แม่งริ้วยิ้มหายนี่ โอ้นึกว่าลิง รู้สึกว่าช้าลงไปนิดนึงอะ ช้าลงไปประมาณ step สอง step อะไอ
ระยะมัน
ยิงอะปกติตุ้ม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 อันนี้แบบตุ้ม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 
มันได้ตึงตึงตึงอ่ะ
เฮ้ย ยูโทเปียก็ได้อะซีดีก็ได้วะเอ้ยอย่าเลยออกตัวหลักดีกว่าวะถ้าจะมาออกตัวเนี้ย
เฮ้ยมีติดว่ะมีติดว่ะตัวน้อยดับละตัวไหนมันอยู่ในเซฟนี่มอส มาแตะ ตัวไหนหนึ่งตอนแรก
แม่งเอ้ยจานดาวเทียม กุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว เฮ้ย ขึ้นหอ ขึ้นหอขึ้นหอ
ชั้นไหน เฮ้ยชั้นสามใครอ่ะคนปะ
ชั้นสามมาบอด มันอยู่ชั้นล่างเมื่อกี้
You sure?
เอามึงไปไหนวะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว แล้วกูเห็นอะไรวะ
มาเลยพอละบอส
เออดิ เฮ้ย
มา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 
ปั๊มยามปั๊มยาม
ความยาวความยาวเฮ้ย
กูมีระเบิดจะแม่มึง
เดี๋ยวกูมีออฟ
อย่า อย่า อ่า
จะไม่ตาย ตายมีระวังเพื่อนระวังระวังเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะหยิบ
เหมือนมีปืนเลยในสมองอะ
แม่งไอ้นี่หมด
ระเบิดไหม
น่าจะคนนะ
ลอง AK12 ยังเลยครับ
แม่งไม่ขยับเลยวะ แล้วผมทำไมกูโดดติดทุกอย่างเลยวะโอ้
reloading
หงุดหงิดที่ไหม
อย่า
โดดแม่งติดทุกอย่างเลย
สวยๆสวยๆขอสวยๆอ่ะไกลๆอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมันมาช่วยป่ะน่ะ
เพื่อนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่น ไอ้นี่มันปวดยังอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเองอยู่ไหนวะ เพื่อนเองอยู่ไหนวะ อันนี้สแกนได้ไหมเนี่ย สแกนไง โยกหัวเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่เอา เราไม่เอา เราไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มันกดสแกนไงวะเนี่ย
มันสแกนไม่ได้มันสแกนคนไม่ได้แกไปดูจากไหนมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
เห็นในตู้มันบอกสแกนไง
ได้ แกไม่เชื่อไม่เชื่อดู
พบ คนขาหักหนึ่งอัตราแคปไว้กัน
จะเนี่ยเอาเลยแหละ
แม่ง ดียังวะ
ที่สมมติว่า คนไม่อยู่บนบ้านเนี่ย
เฮ้ยหลังนี่อะไรนะ
คือหลังบ้านอะไม่รู้อะไรนะ มันอยู่ที่หรือเปล่าวะที่อยู่ใน
เนี่ย
ที่หรือเปล่าเนี่ย
นี่คลิปหน้าผม
ไอ้
มันหนีมันหนีมันหนีอย่าหนีฟอกูไปหนีไอ้นี่กูอยู่ตัดกูไปไหนละ
อ่า อยู่อะไร อยู่ในเต็น
เอามันหนีไปไหนวะ
เต็น
ไหน
เย็ดแมว
เอ้า แล้วทำไมมันกลับมาอยู่ในเต็นท์เฉยเลยวะ
มันวิ่งวนแกไง
จ้า
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่าตีหัวมันดิ
อย่าตายเลยนะตีทีเดียวอ่ะ
ทุบ ทุบหัวแม่งเลยนะ
เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่เอาไม่เอาเราไม่เอาเราไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาก็ต้องเอาสักนิดนึงไปตามเพื่อนมา
ไปปะ ไม่เอาก็ต้องเอา
เออ
แล้วเพื่อนมันไปไหนอ่ะมอส
นั่นดิ ผ่าก่อนกู เอายิงผมทำไม
แกมคน แกมคน
ผมไปยิงแกซัดผมมาดีคุณ
มอสคนมอสมอสคนมอส
ฮะ
แกมคน
อยากกูจะ
แล้วตาย <laughs> ตายวะนี่
ไปไหนแล้วคิด โอ้ แม่งตายโคตรไกลอ่ะเฮ้ยสไนด์อ่ะ
อุ้ยอาร์ตข้างในอุ้ย
ยา30
ขอจะขาดทุนในตาราง
ยิงไปสี่ตัว พูดอะไรมั่งเลย
จะได้ มาตะพรือ
แม่ง ตัวซ้อนแล้วกระสุนไม่รู้ไปไหนดิ
มา
กระสุนออกข้างหมดอ่ะยิงอ่ะ
เออ
กระสุนออกข้างหมดนะ โอ้ไอ้นี่มาอีกแล้วเสือ ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะแต่โคตรหนักอ่ะ
หนักอ่ะ
ตัวแบบตัวนิดเดียวอ่ะแล้วราคาไม่ได้สูงด้วยนะ
อ๋อ แค่คำแท่งเหรอไม่เห็นมันอ่ะ
ยิงไม่ดีว่ะ อ้าวเย็ดเป็ดเอ้ยชิบหายแล้วกู หวยตูน
กระสุนนอกเซฟอ่ะ แกเอากระสุนกองกันไหม
ทิ้ง61ไปกอง จะมาดักเขาโดนเขาดักเองวะเนี่ย มันด่ามันเงียบจริงนะตอนเนี้ย
มันไม่มีเสียงปืนเลยนะ
เงียบจริงครับคุณดูตาเนี้ยเอ้ยนี่ไงไปบ้านพัก
เฮ้ย อ่า
แม่งเอ้ยในโลหันแต่ไม่ไปโอ้มันยิงกันเต็มเลย
ไหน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 
เนี่ยศพฟรีลืม
ไหนวะเฮ้ย
แม่งเอ้ยศพฟรีลืมเลย
เฮีย
เอากระเป๋า มันบอกยานหมากูยังไม่ทันปั๊มยาเลย
เฮียมอส
ก็ว่าอยู่
เกิดแม่มอสยิง
เงียบเงียบ
ไป
โอ้เพชรโฟ
แกดูตะปบ
โอ้ของดีนี่ว่าไอ้หนุ่มนี่ แม่เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญเลยครับตานี้เนี่ยตอนออกก็ต้องมีเสียวนิดนึงครับฝั่งนี้เนี่ยดักกันเยอะสุดๆฮะแต่รอบนี้เราโชคดีฮะปลอดภัยไปฮะออกดีกว่า แกปรับเสียงเกมไหมไม่ได้ปรับอะไรเลยฮะคุณดู แว่นอีกแล้วผมไปไหนวะใส่อันนี้แล้วมันจะหลุด
คนรู้ ขึ้นไป
แม่ในที่สุดก็ออกโฉมใหม่มาสักทีนะครับกับถุงนิ้วเป็ดส้มที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะอันเก่าเนี่ยใช้จนเฮี้ยนหมดแล้วครับ ได้เวลามารีวิวของใหม่ ส่วนคุณภาพอื่นๆเนี่ยแน่นอนครับ ยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลย เรื่องสัมผัสทัชสกรีนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ กดเป็นติด กดเป็นติด ถ้าวันไหนไม่ติดก็เอาไปปาทิ้งได้เลยครับรอเล่นนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยเพียง 99 บาทครับ กดจิ้มที่ตะกร้าได้เลย สายเกมเมอร์เนี่ยไม่ควรพลาดครับ อะไรที่ผมใช้เนี่ยแสดงว่าดีฮะ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยแสดงว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้า หยอกๆฮะ อันนี้ดีจริง คิมไม่ได้ใกล้เคียงเลยที่เราปาไปอะ
เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
อยู่ข้างบน
นี่
อยู่ในบ้านเลย
ในบ้าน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 
เหมือนตัวไกลตัวหนึ่งมั้งเดี๋ยวแป๊บ
ใช่ใช่
เซตเหมือนเซตไนท์เลยนะคิม
สวย เอ๊ะ มันปืนเคาะมอส
เหรอ เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงตรงบ้านนะตัวเก็บของดีป่าวะเอา
สี่
โห
สวย
แม่งเอ้ยกูจะตายป่าวะหิวก็หิววะ ของก็อยากเก็บเป๋ายังไงอ่ะ
หิวก็หิวแต่ได้กินข้าวผ่านพี่แต่ตอน
แม่งเอ้ย
<laughs> ขอบคุณโดเนทพี่พี่นะครับ
โอ้ยกิมมันเอากูแล้วกิมเอื้อเอื้อเอ้ากู ว่าเลยเย็ดแม่ไม่น่าเอาชีวิต กูไม่น่าเอาชีวิตมาทิ้งกับแม่งกระเป๋าใบเดียวเลยสัตว์เอ้ย
แต่9 บาทลามอสกู <laughs> ไม่ดูอย่างทำเลย
กูไม่น่าหิวเลยแม่งหิวที่ไรตายหาตายโหงทุกทีเลยตายก่อนนี่ตายเพราะหิวเท่ๆฮะตานี้อย่าหิวเลยครับวิ่งตรงเข้าห้อง800,000เลยดีกว่า
มอส
ว่านะ ใช่ครับถูกต้องเลย แล้วก็คือตายก็คือ ไม่กู้ของเพื่อนด้วยนะ <laughs> ของใครของมันนะ เฮ้ยอะไรวะนะสโมกเหรอ
ตะกี้ผมไป 47
อู้ อู้ฟอร์ลุ่มเลย
รหัสแล้ว อยู่ไหนข้างล่างเหรอ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตีอยู่ทุ่งข้าวโพด
โอเค แม่งแปลงจากกุหลาบเป็นข้าวโพด ไม่ใช่
ที่กูยิงคนหรือบอทวะนะคนดู
ที่เหลือเป็นแม็กอะ
เฮ้ยหน้ากูแล้วนี่หว่า คิม
มันเยอะ
แป๊บนึง โอ้ยเย็ดเป็ด
<laughs>
มึงเยอะไปไหนนี่กระสุนกูไม่ได้เติมไอ้ทิศ มันยิงใคร
ไม่
นี่ผมเห็นแล้วหน้าผม
เอฟเคนะ
เอ้าตายห่าเลยโดน MK ยิง MK ไหนปะวะ
แกตายเหรอ
มันอะยิง
ขวาเจออะไรเนี่ยวัด ระวัง
อะไรอะ
มันยิงไอตัว MK แหละตะวัน เออเนี่ยแหละขึ้นรถขึ้นบนรถอะเห็นอยู่มั้ง ระวังนะ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นหัวไหม
มันเอาปืนแกมาเล่นเหรอ
ใช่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  แค่นั้นเลย ศพ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ปะเนี่ย
ไม่ชัวร์ว่ะ
เฮีย
ตับเซตอะไรหน่อยตับเซตเลย
แปลกๆหรือเปล่านะ เฮ้ยอะไรอะคิม ศพเหรอ
ตกเลยตกเลย
สองคนมันอาจจะเป็นเรื่องยากไปสำหรับไล่แต่ก็ไม่เกินมือมันเล่นแล้วมันทรมานดีว่ะแม่ง
ไม่ได้สไนจอ
ติมเพียบอะ
ต้องเป็นสิบว่ะ แล้วมีเปิดสิบสักคนนึงอ่ะ
เอ๊ะ อย่างน้อยอะถ้าเล่น3คนอะมันถ้าเราตายอะมันยังมี2คน <laughs> ที่แบบรู้จุดอะ
แต่ได้แม่งคนเดียวอ่ะ
นี่เหลือคนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบอะ อย่างน้อยของแต่งคิมก็ได้ครบแล้ววะ โอ้โห
ผมยิงมาตายเลยตัวเนี้ยไปดูสิ
เฮ้ย น่ารำคาญเนาะบอทเนี่ย
มีนะ เนี่ยมอส มาแล้วย่องแล้วซ้ายมือ เออนั่นแหละ น่าอยู่ในหลุมอะ เดี๋ยวมันติดค้าง
เอาบอท เต็มหัวไปก่อนแล้วกันไม่รู้อะไร ไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้ายครับเราปิดตี้ฝั่งนี้เนี่ยไปหมดแล้วแต่มีเสียงบอทยิงครับมาจากบ้านกลางแสดงว่าเริ่มมีตี้ดันมาแล้วและของตอนนี้เนี่ยถ้าถือเดินคือเดินไม่ไหวฮะผมเลยต้องวิ่งไปวิ่งมาหาตี้ที่วิ่งมาก่อน
แม่งล่าสุดด่ายันบ ก่อนไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใครรู้กะ
ใครทำอะไรวะ
เนี่ย ใครทำอยู่นะนี่
แหม เฮ้ยเหี้ยอะไรนะ
หาพี่
โอ้โหบุพเพสันนิวาสไอ้เหี้ย
มีมา
คือถ้าเปิดมาก็คือเอื้อ อูแตก
เดินไม่ได้เหรอ
เดินแม่งอย่างกับคานอ่ะ
ตึงฟ้าจากวัน
ปากดีได้แล้วตอนเนี้ย กูออกแล้วไปแล้ว โอ้ย เล่น20 นาทีออก700,000ไอ้เหี้ย
เกม
เฮ้ย เกมหน้าผม มาดิวะเอาก็มา เอ้า
อ๋อ
ผมจะวัดระเบิดกับมันสักหน่อย
เอาดีมัน แกไม่ตายระเบิดเองใช่ปะ
ผมไม่ได้ตายระเบิดตัวเองแกเอามันดิผมแม่งติดตลกไง กิม เอามันเอาให้มันตายระเบิดแกอะเอามัน มันไม่ตายกิม กิมเอามันเอามันเอามันกิมเอามันมันออกมาไม่ได้ เอาดิวะเอาดิวะ
มาดิวะมาดิวะ
คือถ้าเอาปืนยิงไปเนี่ยก็จบแล้วหาเรื่องให้ตัวเองตายไงเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ